ครับ สวัสดีครับ ผมไอทีเกมเมอร์จาก YouTube Skin Play วันนี้ผมเข้ามา ทำให้ดูเลยว่ามันเป็นยังไง มันมี ของจากทางบ้านมีหลายแบบเลย ที่วิธีปลดล็อก เดี๋ยว ผมเปิดเฟซแป๊บ มีหลายคนเลยเอามาให้ดู ของผมก็ ดูจากคนอื่นเขาเหมือนกัน นะ ไม่รู้อยู่ตรงไหนเดี๋ยวแป๊บ ปริศนาพารวย ของคนอื่นเดี๋ยวนะ มีคนนึงเขาใช้คุณชัก ดีประเสริฐ3 3 2ครั้งนะฮะ ไม่ได้เข้ามาเล่นนาน3 3แล้วก็4 2ครั้ง 4 2ครั้ง แล้วก็3 <coughs> อ้าวแสดงว่า ของคุณชักดีประเสริฐนี่ไม่ถูกต้องนะครับผมเสียใจด้วย <laughs> อดไปต่อครับ <laughs> มาดูของคนต่อมานะครับผม เดี๋ยวนะ ผมขอดูข้อมูลก่อน ของคนนี้เดี๋ยวนะ คนนี้ ของคนกิติพล คองธมาศนะฮะ กด3จนไฟขึ้นครบหมด แล้วกด4จนเหลือไฟ2อัน แล้วกด3ทีหนึ่งจบเดี๋ยวนะ กด3จนไฟขึ้นครบหมดโอเค ของคนนี้ดูแปลกๆนะลองดู ว่าเป็นยังไงบ้าง ไฟขึ้นครบหมด โอ้โหมันครบหมดตรง โอ้โหมันน่าเชื่อครบหมดจริงๆแต่ว่า คนนี้ทำถูกต้องเหรอ น่าจะใช่แหละกด4จนเหลือ2อัน ทีนี้ก็กด4จนเหลือ2อัน อันนี้ก็น่าจะใช้ได้ กด2อัน จนเหลือ2อันอ๋อแล้วกด3อ๋อคนนี้ก็ได้ครับผม ก็นับ1 2 3ก็ ZME ได้เหมือนกัน <coughs> ขอบคุณคุณกิติพลคองธรรมานะครับใช้ได้ครับสุนีใช้ได้โอเค คนต่อมานะครับ เดี๋ยวนะดูคนต่อมาก่อน ของคุณพี่กวางเหลียวหลัง เดี๋ยวคลิกออกก่อนของคุณพี่กวางเหลียวหลังนะฮะ <coughs> ของคุณพี่กวางเหลียวหลังกด3 3ครั้งนะฮะ 1 2 3แล้วก็4 3ครั้งเมื่อกี้น่าจะเมื่อกี้แหละมั้ง แล้วก็4 3ครั้ง 1 2 3แล้วก็1 2 3โอเค ของคุณพี่กวางใช้ได้ครับผมสูตรของคุณใช้ได้ แล้วก็ของ คนแรกของคุณกิติพลนะฮะใช้ได้ คนต่อมา คุณ มนุเชษฐ์ชัยยงนะฮะ ขอออกกดควิดก่อน <coughs> 3 2ครั้งนะฮะ กด3 2ครั้ง กด3 2ครั้ง4 2ครั้ง <coughs> กด4 2ครั้งแล้วกด3 3ครั้ง อ๋อใช้ได้ครับผมสูตรนี้ก็ใช้ได้โอเค ก็สูตรที่ใช้ได้ทั้งหมดที่เห็นในนี้ก็มี ของคุณมนูเชษฐ์ของคุณพี่กวางแล้วก็ของคุณกิติพล นะฮะโอเค ก็หลักๆแล้วก็คือใช้ได้หมด ยกเว้นของคุณชักนะฮะ ก็ ถ้าเกิดหลักๆแล้วอ่ะเราใช้น่าจะประมาณ นับดูจำนวนประมาณ เดี๋ยวนะ <coughs> ประมาณ7หลักเหมือนกันหมดเพียงแค่สลับตัวเลขสลับตำแหน่งถูกต้อง แล้วถ้าเป็นของผมก็เป็นแบบเดียวกันแหละผมว่า <coughs> เป็นแบบเดียวกัน ก็มายิง ใหม่ไหม นะ อุ้ย เจอปริศนาพารวยหน่อยเป็นไง หัวแตกไม่แตกเว้ยจะได้เลย เสียใจครับไม่ได้ไปต่อนี่ แตกเลยไม่แตก นี่หัวแตก โอ้ยยิงผิด กลับมาอีกที ปุ่มเปิม งงไปหมดต้องมานั่งเซตใหม่ นี่ไง ตายซะ ระซบ <coughs> มีดาบลงท้ายด้วยเอสอาร์ <laughs> ตายแล้วทิ้งท้ายน่าเกลียดมาก เอ้ย นี่ไง เกะกะ <coughs> ของผมก็ที่เคย ที่ทำมาไว้ ก็คือ 3 แล้วก็4 3 4 3ลองเข้าทำให้ดู 3 ก่อนอันแรก แล้วก็ 4 แล้วก็3 3 2 ครั้ง 3 2 ครั้ง อันนี้ก็ตามจากคนอื่นเข้ามาอีกที แล้วก็ 4 แล้วก็ 3 2 ครั้ง <coughs> เฮ้ย เอาไปขายได้แล้วครับ <laughs> โอเคนะครับ ขอบคุณสำหรับ การรับชมนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ